สวัสดีท่านประธานด้วยครับ
สวัสดีครับ คุณจะลาออกจากสมาคมฮีโร่เพื่อที่จะไปจัดการพวกอสูรอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
คุณจะจัดการกับพวกมันด้วยเพลงดาบตัดอะตอม
ไม่ใช่ครับ ผมจะไปเป็นเสาหลักทะเล ต้องขอบคุณท่านประธานและทางสมาคมฮีโร่มากครับ ที่ทำให้ผมเกลือจนสำเร็จปานทะเล
ปราณทะเลมันมีหลายกระบวนท่านะ คุณเอามาสัก50,000สิ แล้วคุณจะบรรลุทุกกระบวนท่า
ที่ผ่านมายังไม่พออีกเหรอครับ
ใช่ แค่นั้นมันยังไม่พอ มันต้องมากกว่านี้
นี่จะเป็นก้อนสุดท้ายแล้วที่คุณจะได้จากผม
เข้าเกมสิ แล้วคุณจะรู้
リンクスタート。
สมาคมฮีโร่ส่งคูปองมาแล้วครับ 12,700 คูปองรับไปเลย อันนี้ก็คือแพ็คเติมเงินแพ็ค 60,000 บาทนะครับเพื่อนๆ ถ้าสมาคมฮีโร่เห็นใจผมได้โปรดให้ผมได้รับหินปลุกตื่นกระบองเหล็ก 4 ลูกภายในงบ 60,000 บาททีถ้าให้ดี ช่วยเหลือคูปองให้ผมซื้ออาวุธเฉพาะของกระบองเหล็กหน่อยนะท่านประธาน แต่ดูทรงแล้วน่าจะยากนะครับ ดูจาก 2 ตัวล่าสุดโบรอน NR บวกกับด้วง NR บวกล่อไปตัวละ 72,000 ตัว 140,000โอเค เรามาทำการแลกคูปองเป็นแบงก์กันครับ ตอนนี้เราเหลือคูปองอยู่ 14,600 คูปองนะครับ รวมกับของเก่าที่เติมไว้ จัดแพ็ค 3,700 บาทไปเลย 10 แพ็ค ใส่ไปยาวๆ โอ้โหได้แบงค์รัวๆครับ700 แบงค์ โคตรจะ genius เลยนะครับ เอาแบงค์ในชีวิตจริงไปแลกกับแบงค์ในเกมอย่างตึง มันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน กับการเปลี่ยนแบงค์ในชีวิตจริงเป็นแบงค์ในเกมเนี่ย โอเค ได้มา 15,000 กว่าแบงค์แล้วนะ 15,000 แบงค์ถ้าไปแลกเพชรนี่โอ้โห 150,000 กว่าเพชร ไป all in ตัวดำกันครับ แค่เท่านี้ผมก็รู้สึกว่าผมบรรลุปานทะเลแล้วนะ มันจะเค็มไปได้มากกว่านี้อีกหรือ แลกไปเลยครับ 99 ใบ แลกไปรัวๆ แลกไปอีก มี 461 ใบแล้ว แลกเพิ่มอีก 39 ใบ โอเค 500 ใบกลมๆ เราไปทำการหาหินปลุกตื่นอีก 4 ก้อนกัน เพื่ออัพกระบองเหล็กของเราให้เป็น 7 ดาว แล้ว skill NR บวกให้เป็นขั้นสุดท้าย ปิดท้ายตำนานอย่างหล่อเท่ เริ่มจาก 10 ใบแรกกันเลย กดข้ามไปรัวๆเลยครับ เราจะสุ่มกันแบบยักษ์ 10 ใบแรก กูได้มาแล้วก้อนหนึ่ง หรือว่าสมาคมฮีโร่จะเห็นใจผม แต่เราอย่าเพิ่งชะล่าใจครับทุกคนเนี่ยจะเป็นการตบหัวแล้วลูบหลังก็เป็นได้ เราต้องดูกันในตอนสุดท้าย หินปลุกตื่นลูกแรกแตก10 ใบแรกเลยว่ะขาดอีกแค่ 3 ลูกเท่านั้น อุ๊ย หรือผมจะเตรียมตัวดำเยอะไปเนี่ยการที่เราสำเร็จปานทะเลแล้วอาจทำให้เราหายเกลือก็ได้นะครับทุกคน เพราะเราเกลือจนแบบมันเกลือมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว 20 ใบครับผม โอเค สปริงมัสแต่30 ใบไปกันรัวๆครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแต่ก็พูดไม่หยุดอยู่นะครับสำหรับกายหงิด Channel โอเคกอริลลาไซบอก 40 ใบ มาเลยครับผมมารัวๆมารัวๆมารัวๆโอ้โหกอริลลาไซบอร์กมาอีกตัว50ใบ ข้ามไปรัวๆหินลูกที่2ไม้ชื่นใจหน่อยสิเพื่อนนะโอ้60ใบฮึบฮับอึตุ้มโอเคครับผมกอริลลาไซบอร์ก3ตัวแล้วนะเพื่อนเกินไปเปล่า70ใบ โอ้ยสุ่มรัวมากครับ70ใบในเวลาสั้นเลยแล้วก็80ใบต่อตุ้มตาเนี่ย หินพัฒนา อันนี้ก็ต้องใช้ครับในการปั้นสูตรใช้หลายก้อนด้วยโอเคมาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระบองเหล็กนะ90ใบครับผมองปังตุ้มปังบึ้มนะโอเคครับผมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระบองเหล็กนะกูเพิ่งพูดไปพูดปุ๊บสมาคมฮีโร่จัดให้ผมปั๊บเอามาทำไมกระบองเหล็กนะผม7ดาวแล้วเอามาทำไมครับ100ใบ หือดูนะปั๊บปั๊บปุ้มปังตุ้มหน่อยตุ้มเนี่ยตุ้มสีทองก็ตุ้มเลยไม่ตุ้มแม้ว่าจะเป็นการเสียเงินก้อนสุดท้ายเราก็ต้องลุ้นที่มันไม่เกลือนะครับผมเพราะถ้าเกิดเราเกลือเนี่ยเราจะเสียเงินอีกก้อนยังไงล่ะครับเพื่อนๆไปสตีนไม่ต้องต่อยกดข้ามไปเลย เอาให้ชื่อผมประกาศกอริลลาไซบอกอีกแล้วใหม่แล้วเหรอเอาราชาน่านฟ้าเฉยอ๋อพอดีสุ่มไวเกินครับสุ่มไวเกินจนระบบตามกายหงิดไม่ทันนี่มันกายหงิดประกายแสงนี่หว่า120ใบครับผมปุ้งปักตุ้มตุ้มตุ้มนี่วะมีแต่ตุ้มไอ้เหี้ยไม่ตุ้มเลยโอ้โห130ใบเฮ้ยสุ่มแป๊บเดียว130ใบแล้วเนี่ยไม่ตุ้มเลยอ้าตุ้มต้องแบบนี้2ก้อนแล้วครับทุกคนขาดอีกแค่2ลูกนะแล้วเรายังเหลือตัวดับถึง370ใบ <laughs> นี่สินะผลของการสำเร็จวิชาปานทะเลเกลือจนไม่สามารถเกลือได้อีกแล้วแต่นั่นแหละอย่าชะล่าใจไปกายหงิดอย่าชะล่าใจจริงๆเว้ยมันหลายต่อหลายทีแล้ว ที่นายโดนหลอกให้ดีใจแล้วสุดท้ายตัวดำก็เหลือ0ใบครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็รู้กันในอีกไม่กี่นาทีนี่แหละครับ ตุ้ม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  แม็กสายฟ้าสุ่มยับจริงครับผม170ใบแล้วนะเนี่ยโอเครู้เรื่องครับผมคำพูดมาหาแกไม่ได้พูดลบหลู่ลบหลู่ครับไม่ใช่ลบหลู่ฉันยังพอจะคิดต่อยตองปล่อยแกไป โอ้โหเพิ่งพูดไปว่าการหงิดประกายแสงแต่เป็นโซนิกไม่ใช่แฟลชเหมือนล่อ180ใบแล้วว่ะเพื่อนๆบึ้มไหมบึ้มไหมโอเคครับผมจีนัท หินพัฒนาไม่เป็นไรมันต้องคละบ้างเพราะเราต้องใช้หินพัฒนาเยอะ190ใบฮึดปุ๊บ อีไอคุงครับฟูบุกิแถมมาต่อ200ใบแล้วเพื่อนๆบึ้มไหมบึ้มไหม บึ้มดิพอบึ้มอะบึ้มครับผมแต่บึ้มสเน็กสีม่วงฟุตฟิตมาเลยจ้ะโอ้210ใบแล้วครับผม 220 ใบเดี๋ยวมันจะครึ่งทางแล้วนะเพิ่งได้แค่2ลูกเองเพื่อน หลอกให้กูดีใจแล้วใช่ไหมเพื่อนเอาละกลิ่นเริ่มมาแล้วครับกลิ่นทะเลเริ่มตีโชยเข้าจมูกกายหงิดแล้วจังหวะนี้ครับผมสูดแล้วครับ สูดเลย220 ใบ โอเค กลิ่นทะเลโชยมาจริงครับผม250 ใบครึ่งทางแล้ว <laughs> โอเคหินพัฒนา เอาล่ะเพื่อนๆแม้ว่าเราจะเปิดสวยมากๆได้หินปลุกตื่นกระบองเหล็กตั้งแต่10ใบแรกแต่ตอนนี้250ใบครึ่งทางแล้วครับเราเพิ่งได้หินปลุกตื่นมา2ลูก ชิบหายแล้วยังขาดอีกครึ่งทางสงสัยอาจจะเป็นอย่างที่สมาคมฮีโร่บอกยังมีบางกระบวนท่าในปราณทะเลที่ผมยังไม่ได้เรียนรู้สินะ ปราณเกลือ เกลือแห่งความเค็ม มา โอ้โห สองอันติดว่ะแต่เป็นหินพัฒนา ไม่นะ270ใบ หินพัฒนาเฮ้ยโอ้โหมันทอง3รอบติดเลยนะทอง3รอบติดเลยปราณทะเลกระบวนท่าที่1เรือจากแปซิฟิกครับผม โอเครู้เรื่องเข็มปิดปราณทะเลกระบวนท่าที่2เกลือมหาสมุทร มหาสมุทรไปมหาสมุทรจริงได้รับเกลือไปอีก1 EA 300ใบแล้วปราณทะเลกระบวนท่าที่3เกลือหิมาลัยเฮ้ยหิมาลัยเป็นภูเขานี่หว่าไม่ใช่ทะเล310ใบมาไหม มาไหมกูลุ้นจนกูเหนื่อยแล้วเนี่ยไม่มาส่งตั๊กแตนมาระบำเยาะเย้ยแทน320ใบแล้วเพื่อนๆมึงได้หินปลุกตื่น2ลูกเองมึงเอา10ใบแรกให้กูดีใจสินะ แอมเมด330ใบ ฮึบฮับฮึบฮับฮับฮับเฮ้ย ผมอะ มาวะ3ลูกแล้วเราขาดอีกแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับทุกคนแทแดมแทแดม350ใบอีกแค่ลูกเดียวกายหงิดเอ็งใจนิ่งวะ หลอกให้กูดีใจอีกแล้วกระบองเหล็กอาตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เมื่อก่อนอยากได้จริงปัจจุบันไม่อยากได้ส่งมายับยับไอ้กระบองเหล็กอาเนี่ย360ใบแล้วฮึบฮึบ ปูเต็มเลย3ปูกี่ใบแล้วเนี่ย370ใบป่ะลูกสุดท้ายเท่านั้นลูกสุดท้าย380ใบEI ร้อย สุดยหินพัฒนา390ใบเข็มปี๊ดจะจากลากันแล้ว อย่าแจกเกลือผมเลยสมาคมฮีโร่ please มาทีภายใน100ใบสุดท้ายอย่าให้มันเกิน500ใบโอเค มันมาอีกแล้ว มึงมาทำไม
เอามาทำไมกระบองเหล็ก SSR ตอนกูอยากได้ไม่ให้ตอนนี้เอามาเพื่ออะไร240 เซนแล้ว
หัวจะปวดครับเพื่อนๆมา420ใบแล้วมาต่อกันครับผมให้มันจบที่500ใบ500ใบ ยังไม่จบ500ใบเพื่อน500ใบ500ใบ500ใบมันจะจบใน500ใบเปล่าวะลูกต่อไปเนี่ยรู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลยมันโอ้โหหินพัฒนา มันมาอีกแล้วหินพัฒนา10ใบแรกมันหลอกให้ผมดีใจจริงด้วยผมบอกเลยไม่มีทางมันไม่มีทางมาภายใน50ใบสุดท้ายแน่นอนจากประสบการณ์เกลือมา10ปีแล้วมันค้างอะไรครับผมตุ๊บตุ๊บปักปึ๊กปักปึ๊กโอเค470ใบฝันดีครับน้องตัวดำกันเยอะ บอกแล้วมันไม่มีทาง วิจักรพรรดิเด็กรัวแขนกลโอลามาน480ใบส่งตุนมาก่อนเลย2ตัวแล้วก็เกลือมาต่ออีกหนึ่งโอเคครับผมตุนปิดจากด้วยเมื่อกี้ปิดฉากสิ490ใบแล้วโอเคเตรียมไปซื้อตัวดำเพิ่มเลยครับผม500ใบหมดในเวลาอันสั้น เรียบร้อยขาดหินปลุกตื่นอีกลูกหนึ่ง
กระบอกเหล็กเกลือจังเลย แต่ไม่ใช่มึงหรอกเกลือทุกตัวเว้ย
ออินเลยครับ99ใบแล้วก็เซอีกหนึ่งเป็น100ใบหนทางความเกลือมันยังไม่จบสิ้นยังไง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 520ใบครับผมราชานะไปที่อุปการมาแล้วหินปลุกตื่น yes ต้องขอขอบคุณสมาคมฮีโร่ด้วยนะครับที่เอาเงินผมก้อนนั้นเป็นก้อนสุดท้ายไม่เอาอีกก้อน Very good เราสูญเสียตัวดำไปทั้งสิ้น520ใบและเราก็ยังเหลืออยู่อีก80ใบสุดท้ายที่ผมซื้อเผื่อไว้ไหนๆก็เกิน80ใบแล้วเรามาสุ่มกันให้หมดดีกว่า มาแล้วจ้าหินพัฒนา <laughs> ดีแล้วนะอุ้ย
が俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。
Super Dark Shine มาแถมว่ะ10ใบสุดท้ายครับไม่น่ามีอะไรแล้วฮึบปั๊บอึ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 บโอเค
見ている。
เราเหลือคูปองกัน 4,190 คูปองสวยครับรวมกับแบงค์ที่เหลืออยู่น่าจะพออัพอาวุธกระบองเหล็ก SSR บวกชุดนักเรียนขึ้น4ดาวได้แบบชิวๆตอนนี้พลังกระบองเหล็ก SSR บวกของเราก็อยู่ที่ 13,590,000 เรามาอัพ skill SSR บวกให้เป็น 1,300 กันเพื่อนๆเริ่มจากตีบวกพลังโจมตีก่อนเลยตรงนี้น่าจะได้พลังเยอะมากๆปุ้ม เอ้าพลังไม่เด้งหุย14,100,000แล้วตีบวกแค่ขั้นเดียวพลังเพิ่มมาถึง600,000ตีบวกเลือดกันต่อตุ้ม304,000ป้องกันนะขนาด stat ป้องกันเป็น stat ที่กากสุดยังได้พลังถึง100,000เลยนะตีบวกช่องสุดท้ายความเร็วปั๊บ13,000ตีบวก skill ดาบวกกันต่อเลย skill กรอนาทะยานไปขั้น2ตุ้มได้ลูกแก้ว2ลูกอ้าวพลังไม่เพิ่มหรอตีบวกพลังโจมตีกันต่อบึ้มโอ้โห 560,000เรียบร้อยพลังกระบองเหล็กเราทะลุ15 ล้านแล้วอะเป็นการส่งท้ายปิดตำนานได้อย่างอลังการจริงๆ อัพเลือดต่อครับปั๊ม 340,000เกาะต่อโอ้โหอีก160,000และ speed ปุ่ม 14,000ปิดด้วย skill เกาะหนักขั้นสุดท้ายขั้น 3ไม่ให้พลังกูเลยตั้ง 50,000 กว่านะเพื่อนยังเหลืออัพกระบองเหล็กขึ้น7ดาวเราได้เศษมามากมายอัพเลยครับบึ้ม 16,000อีก 16,000แล้วก็อีก อ้าวตราอาวุธไม่พอเฉยไม่ใช่ปัญหาป่ะครับ แลกไปดิ300อันแบบชิวๆเรียบร้อยมาทะยานขึ้น7ดาวกันจะได้พลังเท่าไหร่มาดูครับเพื่อนๆปุ้มว้าว 190,000เยอะจัดพลังรวม 15,800,000แล้วว่ะอัพขึ้นสีดาวม่วงได้ไหมออินเสกกระบองเหล็กที่เหลือไปเลยครับไม่พอขาดนิดนึงเรียบร้อยแล้วครับกระบองเหล็กตามที่ผมเคยกล่าวไว้ว่าจะทำ7ดาวกรอบรุ้ง skill นาบวกขั้น3เรามาส่งท้ายแล้วปิดตำนานกันอย่างตึงๆรออาวุธเฉพาะเข้าชุดนักเรียนและปั้นให้พี่บองของเราสุดกว่านี้ One Punch Man part หน้าจะเป็น part สุดท้ายเรามาปิดตำนานไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆด้วยกระบองเหล็กของเรามีคน request มาอยากให้ผมเอากระบองเหล็กไปส่งท้ายในศึกดวลทัวร์นาเมนต์ผมขอปฏิเสธนะครับต้องขออภัยด้วยผมตัดสินใจที่จะไม่ลงศึกดวลทัวร์นาเมนต์ทั้งในเซิร์ฟและข้ามเซิร์ฟมานานมากๆแล้วนะครับบางอาทิตย์ผมไม่ได้ทำคลิปศึกดวลลงไปแบบปกติก็โดนด่าโดนแซะในช่องทางอื่นเคยได้ยินไหมครับชนะเสมอตัวแพ้โดนด่าแต่อันนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นชนะกูก็โดนด่าแพ้กูก็โดนด่าเพราะงั้นไม่ลงดีกว่าครับผมนั่นแหละครับเพื่อนๆ part หน้า part สุดท้ายการปิดตำนานด้วยกระบองเหล็ก NR บวกของเราฝากเพื่อนๆมาติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะครับเรามาอำลาแล้วปิดตำนานไปพร้อมๆกันถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกาย Channel ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าและ part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่เข้ามารับชมกันถึงตรงนี้บ๊ายบายชนหมัดหน่อยครับเพื่อนๆ ปุ้ม